Password in มีแคมเปญที่เป็น Public เปิดให้ดูอยู่แล้ว สามารถเข้าไปดูได้เลย วันนี้เป็นแคมเปญที่รันมานานแล้วมีทั้งหมด 10 keyword แต่ละ keyword ก็จะถูกนำมาใส่เป็น report อันนี้เป็นคำว่า keyword อุตสาหกรรม วันนี้ประเทศไทย รายงานจะมีหน้า dashboard ก็จะมีด้านข้างเป็น keyword นี้เป็นบอกว่าทั้งหมดข้อมูลเอามาจากไหนบ้าง ก็จะมี Twitter มี YouTube Engagement ทั้งหมด 600,000 กว่า แชร์ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไลค์ไม่มีคอมเมนต์ ตัวที่เป็น Sentiment นะคะ ก็คือวิเคราะห์อารมณ์ ตัวนี้เป็น Neutral ก็คือปกติไม่มีอะไร เฉยๆนะ Positive บวก Negative ลบ นี่เป็นอุปกรณ์มาจาก iPhone มาจาก Android มาจากเว็บ วันนี้ก็บอกว่าเป็น Twitter เนี่ยมาจากอะไรเท่าไหร่บ้าง ด้านข้างจะมีรายงานเข้าไปที่ keyword ของแคมเปญก็จะเป็นรายงาน อย่างอันนี้เราดูของประเทศไทยวันนี้นะ ก็จะมี keyword ว่าทั้งหมดเนี่ย keyword มาจากอะไรบ้าง อันไหนมีสัดส่วนเท่าไหร่ ก็มีเรื่องแต่ละอันเนี่ยถูกอยู่ในบูลลี่แบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรากดเข้าไปข้างใน มันก็จะมีรายงาน บอกว่าข้อความนี้ถูกโพสต์โดย Twitter นะคะ ใครเป็นคนโพสต์ โพสต์เมื่อไหร่ แล้วก็มีคนแชร์ไลค์เป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เป็นข้อความปกติไม่มีความรุนแรง เป็นประเภท Gossip ระดับความรุนแรงที่1ก็จะมีรายละเอียด มีทั้งหมด 479 หน้านะ หมด 4,000 กว่ารายการ ก็จะมีรายงานของอันนี้ก็จะเป็น engagement สามารถจะดูได้ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง การวิเคราะห์อารมณ์ sentiment นะ คนส่วนใหญ่ก็เฉยๆ ไม่ได้มีอะไรมากมาย การคุกคามบ้าง มี hate speech แต่ว่าตัวที่เป็นรูปแบบการคุกคามนี้จะยังอยู่ที่ความถูกต้องที่ 70% แพลตฟอร์มที่เอามานะ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามาจาก Twitter เป็นส่วนใหญ่ จาก YouTube บ้างนะระดับการคุกคาม ก็จะเป็นเลเวล 0 เลเวล 1 ประเภทการคุกคามก็จะมีเป็น นี่ดูจากคู่มือก็ได้นะคะ มี trolling harassment exclusion hate speech ฟอร์มว่ามาจากไหน ข้อมูลตรงนี้มาจากซอสไหนบ้าง สามารถจะกดเข้าไปดูรายละเอียดข้างในได้หมดนะ การมีส่วนร่วมในแคมเปญก็คือพวก engagement มาถึงการจัดการ คือถ้าเราสร้างแคมเปญใหม่ ก็จะเข้าไปที่การจัดการแคมเปญนะ การจัดการแคมเปญเนี่ย สามารถสร้างใหม่ได้นะ ก็สร้างแคมเปญ แล้วก็ใส่ชื่อแคมเปญเข้า ใส่ keyword ใส่รายละเอียดแคมเปญวันที่ก็จะเป็นวันที่ปัจจุบัน ไปถึงแล้วแต่ว่าเราจะใส่ไปถึงเมื่อไหร่ถึงสิ้นเดือนก็ได้ รายละเอียดคำแล้วก็เลือกซอสที่เราจะใส่ เลือกข้อความทั้งหมดนะเลือกปฏิสัมพันธ์แล้วแต่ว่าอะไร อันนี้ก็คือให้คนอื่นดูได้ด้วย แสดงที่แดชบอร์ดด้วย ข้อมูลก็จะเสร็จแล้วค่ะเรื่องการจัดการ keyword เราสามารถจะสร้าง keyword ใหม่เป็นแพ็คของ keyword ได้ด้วยนะคะ คู่มือการใช้งาน เข้าไปอ่านที่คู่มือได้ FAQ นะคะว่าอยากจะใช้ต้องทำยังไงบ้าง ต่อเราที่ไหน ถ้าเกิดมีปัญหา อยากสอบ ค่ะ